งานเข้าแพทณปภาหลังโพสต์คลิปน้องเรซซิ่งลั่นไม่ต้องไปละโรงเรียนอินเตอร์ดราม่าซะแล้วงานเข้าแพทณปภาหลังโพสต์แคปชั่นไม่ต้องไปละโรงเรียนอินเตอร์อะพร้อมกับคลิป น้องเรซซิ่งหลังจากเรียนอินเตอร์มาสามปีนี่คือสิ่งที่ได้ ในคลิปจาก ไอ จี แพทขีดล่างเนแปป้าแม่แพทได้มีการทดสอบภาษาอังกฤษลูกชายซึ่งก็มีการเล่นมุกกันขำๆถามเป็นภาษาอังกฤษเช่น papaya ลูกตอบว่าส้มตำแอปเปิลลูกตอบว่ามะเขือเทศ orange ลูกตอบว่าแตงโม กีวีตอบว่าไม่รู้จัก mango ตอบว่าทุเรียนตอบไปเรื่องอื่นจนแพท พูดลั่นคลิปว่าพรุ่งนี้ลาออกจากโรงเรียนเลยพอ ไม่ต้องเรียนแล้วอินเตอร์จากคลิปดังกล่าวก็ได้เกิดกระแสดราม่าแพทณปภามีเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากกลุ่มผู้ปกครองที่ไม่พอใจ เรื่องดังกล่าวอย่างไรก็ตามชาวเน็ตอีกส่วนหนึ่งที่ได้ดูคลิปก็มองว่าแพทณปภาได้เล่นมุกขำๆและบอกว่าเป็นการเน้นไหวพริบเป็นหลักนอกจากนี้ยังมีคอมเมนต์หนึ่งได้เผยว่าเรื่องในคลิปเหมือนกับหลานชายตนเอง เอาเข้าโรงเรียนอินเตอร์ได้สามเทอมอ่านอังกฤษไม่ได้แปลไม่ออกน้องแพทเหตุการณ์เหมือนเรสชิ่งได้เกิดขึ้นกับหลานชายพี่มาแล้วค่ะลูกครึ่งญี่ปุ่นค่ะเอาเข้าอินเตอร์ได้สามเทอมอ่านอังกฤษไม่ได้แปลไม่ออกเลยลองเอามาเข้าอนุบาลของรัฐพ่อเก่งมากค่ะอยู่ที่คนสอนด้วยไหมค่ะ และภาษาไทยหลานชายจะไม่ได้สักคำเลยค่ะ แต่ที่นี่เขามีคุณครูฝึกสอนรายวิชาและคุณครูคนกาหน้าสอนอังกฤษตอนนี้เก่งมากค่ะโดยใช้เวลาหลังเลิกเรียน ครึ่งชั่วโมงแต่ละวิชาสอนฟรีด้วยค่ะตอนนี้หมู่หนึ่งแล้วค่ะคณิตวิทย์ตัวแทนอนรอนอดอบหนึ่งเวลาไปสอบค่ะเด็กบางคนเขาคงไม่อยากอัดวิชาการเกินไปธรรมชาติของเด็กค่ะสบายใจแล้วตอนนี้ค่ะ